สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตามรับชมทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ อ่ามานี่แอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางอ่า รัฐบาลไทยเนาะรัฐบาลไทยต่องวดของวันที่ หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะ แนวทางอ่ารัฐบาลไทย เด่นเดินดีเนาะค่ะเด่นเดินดีก็ได้ลงไปคลิปหนึ่งอยู่เนาะ อ่าตัวเลขแนวทางก็อาจจะบ่เข้าเนาะค่ะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามทางช่องอ่าของเซียนหนุ่มอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ที่ผ่านมามันก็มีเข้างวดเว้นงวดเนาะพอจะเอามาลงครั้งแรก บ่เข้าซ้ำเนาะค่ะต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆสำหรับเด่นเดินดีอ่าจับคู่เลขสองตัวแล้วก็จับคู่เลขสามตัวเนาะของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆ อ่าก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดเนาะสำหรับเด่นเดินดี แล้วอ่าแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ติดตามอ่าเข้ามาเบิ่งกันเนาะ เข้ามาเบิ่งผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มกราบขอบพระคุณหลายๆกับแนวทาง ในคลิปนี้เป็นเด่นเดินดีเนาะอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางเด่นเดินดีของ อ่า ของ เลขจับคู่สองตัวกันก่อนเนาะค่ะ จับคู่สองตัว แล้วก็จะมีเลขพิเศษเนาะค่ะลงในคลิปนี้นำกันเลขพิเศษ เลขพิเศษมาหางเดียว งวดที่แล้วก็เกือบเข้าเนาะหลุดไปแต้มหนึ่ง แนวทางของเลขพิเศษ ในคลิปนี้มาเบิ่งของเด่นเดินดีก่อนนะคะ เด่นเดินดีสองตัวเนาะ สองตัวสองตัวบนล่างได้นะคะไปบนไปล่างได้อ่างวดนี้เนาะ อาจจะ เขียนมาในรูปแบบใหม่จักหน่อยเพื่อให้ได้อ่านได้ง่ายๆ อ่างวดแรกที่ งวดงวดแรกที่ลงไปอาจจะ เรียบเรียงบ่ค่อยอันนี้ปานใด อันนี้ต่องวดเนาะค่ะหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเด่นเดินดี งวดนี้แปดค่ะเด่นที่แปดเม็ดเดียว เด่นที่แปด แล้วก็จะมีเลขติดเนาะเลขวินเลขจับคู่ให้อ่าในสี่ช่องนี้มีหนึ่งมีสี่มีแปดแล้วก็มีสองเนาะวินกัน แอดก็จะแอดก็จะเอาลงมาให้ในในช่องนี้ สำหรับ เด่นเดินดีเด่นที่แปดนะคะเน้นที่แปดจับคู่สองตัวเนาะจับคู่สองตัว มีแปดหนึ่งแปดสี่แปดสองหนึ่งแปดสี่แปดแล้วก็สองแปดเนาะเพราะว่ากลับให้พร้อมเนาะมันเลขทรงหลายหางเนาะค่ะที่จริงมันมีแค่สามสามหางแต่ว่าพอไปกลับแล้วมันเป็นหกหางเนาะค่ะหกคู่เนาะไปกลับหกคู่ ก็สิมีหนึ่งสองเนาะที่บ่ได้จับ แต่ก็อย่าลืมเบิ่งเนาะ ลืมดูลืม อันนี้ อันนี้ตัดมาให้หน่อยๆหางเน้นๆเนาะ สำหรับสามหางมีแปดสี่ แปดสอง แล้วก็แปดหนึ่งเนาะ เหลือแต่คู่หนึ่งสองกับสองหนึ่งเนาะค่ะบ่ได้ตัดลงมาให้อ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะคันผู้ใดอยากลองเบิ่งอีกจักงวดอีกจักตั้งเนาะ กับเด่นเดินดี อ่า จับคู่สองตัวสำหรับแนวทางเลขสามคู่เนาะ สามคู่ไปกับหกคู่ <laughs> ไปกลับมันเลยสีส่งหลายแน่เนาะค่ะ เด่นเดินดี เน้นที่แปดนะคะ เด่นที่แปดเม็ดเดียวนะคะงวดนี้ ไปต่อเด่นเดินดีของเลขสามตัวเนาะ เลขสามตัว อ่าสามตัวบ่เข้าเนาะค่ะสามตัวบ่เข้าสำหรับวันที่สิบหกที่ผ่านมา เด่นเดินดีบ่เข้าต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งอ่ามาต่องวดเนาะค่ะ ต่องวดกับรัฐบาลไทยเด่นเดินดีวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ เด่นงวดนี้เด่นที่หกค่ะสำหรับเลขจับคู่สามตัว งวดนี้มีสองตัวพร้อมนะคะสำหรับเลขบนบนล่าง <coughs> อย่าลืมไปบนล่างนะคะ จับคู่สามตัว อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งเนาะสำหรับเลขจับคู่สามตัว แล้วก็สองตัว ในเด่นเดินดีหกเม็ดเดียว มาหกนะคะ เด่นที่หก สองตัวก็สิมีหกห้าหกแปดหกสามหกเจ็ดเนาะ เลขติดเลขวินก็มีห้าสามแปดเจ็ดเนาะค่ะ มีห้ามีสามมีแปดแล้วก็มีเจ็ดเลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวก็มีหกคู่เนาะ มีมีหกหาง มีแปดหกห้าสามหกแปดห้าหกสามเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดหกแล้วก็เจ็ดสามหกเนาะค่ะ จับคู่วินกัน เด่นที่หกเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยเด่นเดินดีหางวดนี้ เอาไว้พิจารณากันเบิ่งอีกจักครั้งอีกจักเทื่อเนาะยังบ่ยังบ่พร้อมก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเอาไว้เบิ่งเอาไว้แยงกันเนาะค่ะ <laughs> ว่างวดนี้จะเข้าบ่เนาะเอาไว้ลุ้นกันดูว่าเบิ่งเบิ่งพอพอได้ลุ้นกันก่อนเนาะค่ะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางกันก่อนเนาะลองลองเพื่อเป็นแนวทางกันสักก่อนเบิ่งก่อน อ่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อของเลขพิเศษ อ่า งวดที่แล้วเนาะค่ะนี่ หลุดไปแต้มเดียว งวดเดียว เอ้ย เม็ดเดียวสำหรับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งที่เพิ่นให้มาเนาะ อันนี้มีคนให้มานะคะ มีมันเป็นแนวทางจากเพิ่นที่ให้มา หกเก้าสองเนาะค่ะสำหรับเก้าสองบนให้มาหางเดียว ไปกลับเป็นสองหางเนาะ เน้นๆให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งออกเก้าสองเนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งแต้มน่าเสียดายมากเลยค่ะสำหรับเลขพิเศษ บ่แน่ใจว่าลงคลิปภาพนิ่งหรือว่าลง อ่า บ่แน่ใจว่าลงภาพนิ่งหรือว่าลงคลิปไปเนาะ เดี๋ยวแอดก็จะไปเบิ่งย้อนหลังอีกเทื่อหนึ่งอยู่ <laughs> บ่ทันได้เบิ่งอยู่ แต่ว่าได้ลงเนาะค่ะ ได้ลงอยู่สำหรับเลขพิเศษ ได้ลง ได้ลงไปอยู่ อ่า งวดนี้เนาะ งวดนี้กับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขพิเศษกับรัฐบาลไทย เด่นไปบนล่างเนาะค่ะ เด่นที่เจ็ด งวดนี้เพิ่นเน้นให้พร้อมนะว่าเด่นที่เจ็ด ไปบนล่าง หรือผู้ใดจะวิ่งรูด งวดที่แล้วเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเด่นเก้าเนาะ แต่ว่าแอดบ่ได้เขียนให้ แอดถัดลืม งวดที่แล้วเพิ่นก็เขียนอยู่เด้อว่าเด่นเก้า เด่นเก้า อ่า งวดนี้เด่นที่เจ็ดค่ะ เด่นที่เจ็ด สองตัวเพิ่นให้มีเจ็ดหกกับหกเจ็ดเนาะ ไปกลับให้พร้อม ให้มาหางเดียว ไปกลับเป็นสองหางเนาะ ไผมักวิ่งไผมักรูดไปค่ะ จัดไปสำหรับเจ็ดเม็ดเดียว เน้นๆกับรัฐบาลไทยของเลขพิเศษเนาะ เลขพิเศษ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ผู้ใดชอบผู้ใดมัก กับตัวเลขแนวทาง เด่นพิเศษรองอีกจากงวดหนึ่ง งวดที่แล้วก็เฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะ น่าเสียดาย น่าเสียดาย แต่ผู้ใดได้แบบว่าวิ่งบนล่างเนาะ แต่ว่าแอดก็บ่ได้เขียนให้เนาะ พอเลขออกไปแล้วจั่งมาคิดพ้อลืมข่าว ต้องขออภัยหลายๆ เด่น อ่า งวดนี้เด่นที่เจ็ดเนาะค่ะ เด่นเจ็ดบนล่าง วิ่งบนล่าง ให้มาเจ็ดหกกับหกเจ็ดเนาะ อ่ะ ผู้ใดชอบผู้ใดมักกับตัวเลขแนวทางในคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆมันๆปังๆด้วยค่ะสำหรับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาไว้ลุ้นกัน ในคลิปนี้ก็ขอให้มันๆปังๆกันแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ